สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว เราจะมาดูบทสนทนาสั้นๆภาษาญี่ปุ่นอีกนะคะ มาเริ่มฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
太郎が学校休んだんだって？どこか具合でも悪いのか？
ううん、そうじゃなくて、学校でクラスメートにからかわれたらしいの。
からかわれたぐらいで学校に行けないんじゃ、しょうがないなあ。
それが大好きな女の子にからかわれちゃったらしいのよ。
一体何をからかわれたんだ？
あなたがカットしてあげたヘアスタイルよ。坊主頭はもう古いって。太郎怒ってるわよ。
มาดูความหมายกันเลยนะคะ
太郎が学校休んだんだって？どこか具合でも悪いのか？
太郎が学校休んだんだって。どこか具合でも悪いのかก็คือ ทาโร่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ เขาไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่า ทาโร่กะ学校休んだんだってก็คือ ทาโร่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ กักโกก็แปลว่าโรงเรียนเนาะ ยาซุนก็มาจากยาซุมิที่แปลว่าหยุด กักโกยาซุนก็คือหยุดหยุดเรียน โดโคกะกุไอเดโม วารุยโนกะก็คือ ไม่สบายคือมีอะไรที่ไหนหรือเปล่าโดโคกะนี่คือที่ไหนเนาะ คือแล้วกุไอนี่ก็คือ สภาพหรือร่างกาย วารุยก็แปลว่าไม่ดี ก็คือเหมือนกับ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ
ううん、そうじゃなくて、学校でクラスメートにからかわれたらしいの。
うん、そうじゃなくて、学校でクラスメートにからかわれたらしいの。อืม ไม่ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนเพื่อนร่วมชั้นล้อเลียน คำว่า โซจนาเตะนี่ก็แปลว่า อืม เหมือน ไม่มีอะไรอะไรเงี้ย โซจะไนเนาะ กาโกเดะ คุลาสเมโตะก็คือเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนที่ห้องเรียน คุลาสเมตก็ classmate เนาะ ใช้คำช่วยเดะชี้ว่าเพื่อนที่โรงเรียน คาราคาวาเรตะราชิก็คือ อันนี้ก็แปลไม่เป๊ะเท่าไหร่นะ ประมาณเหมือนกับ เหมือนคำว่าราชีนี่คือเหมือนเป็นอะไรที่มัน เด่นๆขึ้นมา แต่ในทางนี้คงจะไม่ดีเนาะ เพราะหยุดเรียนก็น่าจะเหมือนแบบ ทำอะไรแปลกๆ คือเหมือน แปลก ไปจากเพื่อนร่วมชั้น ในที่นี้ก็เลยจะแปลว่าถูกล้อเลียน
からかわれたぐらいで学校に行けないんじゃ、しょうがないな。
からかわれたくらいで学校に行けないんじゃしょうがないな。ไม่ไปโรงเรียนเพราะโดนเพื่อนล้องั้นเหรอ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย โชกันไนนะ ก็คือ แปลว่าไม่เข้าใจเนาะ
それが大好きな女の子にからかわれちゃったらしいのよ。
それが大好きな女の子にからかわれちゃったらしいのよ。เขาโดนผู้หญิงที่เขาชอบล้อเลียนนะคะ คำว่า โซเรกะก็คือเหมือนแบบ แต่หรืออะไรประมาณนี้เนาะ ไดซุกินะโอนนาโนโกะก็คือไดซุกิก็คือชอบเนาะ เป็น adjective นะ โอนาโนโกะก็คือเด็กผู้หญิง ไดซุกินะโอนาโนโกะก็คือเด็กผู้หญิงที่ชอบ
一体何をからかわれたんだ？
一体何をからかわれたんだแล้วเธอคนนั้นล้อเลียนอะไรเขาล่ะ
あなたがカットしてあげたヘアスタイルよ。坊主頭はもう古いって。太郎怒ってるわよ。
あなたがカットしてあげたヘアスタイルよก็คือ ผมที่คุณ เขาเรียกอะไรคำว่าอนาตากะคาโตชิเตะอาเกตะก็คือ ผมที่ ที่คุณตัดผมให้เขาเองล่ะ hair style ก็คือ hair style โบสุอาตามะโมฟุรุอิเตะ ทาโร่โอโคเตรุวะโย ผมทรง สกินเฮดมัน ล้าสมัยแล้วทาโร่โกรธมากเลย คำว่าโบสุอาตมานี่ก็คือ เหมือน หัวโล้นอะเนาะ โบสุนี่หมายถึง พระสงฆ์ อาตมะก็หัวก็หัว หัวแบบพระสงฆ์ก็น่าจะแบบ skinhead หรือผมที่แบบว่า เกรียนๆหน่อยอะไรเงี้ยติดหนังศีรษะเนี่ยนะคะ โมฟูรุยก็คือเก่าและล้าสมัยและ โอโคเตะก็คือโกรธทาโร่โอโคเตรุวายโยก็คือทาโร่ โกรธมากเลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้คำศัพท์หลายคำแล้วเนาะ เอาไปฝึกทบทวนดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ desu ka?